dân phải mà Thảo cả ma nó mới như nó thầu cả mà mày mày nhặt xe thùng giang xe lê xe xe bò mình bên ai đấy กอนเด้อพี่น้องมื่อนี้พากันมาหาลัดเสาแถวดงเขมบ้าน <c oughs> นีนมนม่มากันทีแรกว่ามากันมืดเลยทีมงานเราแต่ว่ามาลวก็จักไปทางใดแยกกันไปเลยบริมาพิงไฟห่มกันครับยังหาโมงเสาอย,อยู่หรือว่าตีหา้วประมาณนะก็ดังไฟพิงก่อนเมื่อนี้อุณหภูมิอยู่ที่16องศาถือว่าเย็นขนาด บุหัวไอขันหรือบ่อเลยจะได้กะจถาเบิงน้ำกันทุกคนเลยฮะมันีกะผ่นแน่กผนรวิมยไม่ใช่คือว่ถือมาสองขั้นรถนะทิ้มเลยั้นนึงมันหนักเลยเลยิมถือถือเอาวเองดับน้ำทังที่อยู่หนาวรถกันหนาวเนาะนี่ปาเลยจะคือตัวชีเดียน มาแต่คนประมาณนี่บอกรบบเล่มสองคนเนื้อว่าห้าคนประมาณท่บนบอยจากมาน้ำนะโขาหูยุ่งเนาอหูโตยุ่งเลเนาะบอได้แต่มันมีมาเลยได้นี่มาแล้วบอเดือดได้ตัวหนึ่งเลยได้นี่อันนั้นจะมันกุคนเนาะโอ้ไฟกำลังมาเนาะเอาถ้าเบิ้งว่าชิมีคนถือซองอยู่บอแต่ว่าตอนนี้ถือมาพูลาโตนะเดี๋ยวค้างมือ มันอุ่นๆก่อนเ้วก็ทาไก่คั้นจังแลนส่เฮานะเริ่มเลยเริ่มล่มเลยทุกคนตอนนี้ก็ไก่คั้นแล้วนะหกโมงยาวสิบไปเช็คไก่ก่อน บ่อได้บ่อได้ทุกคนเดี๋ยวจะเลาะเมื่อเลาะเมื่อก่อนนะบ่อได้ต่อไก่กันบ่อโบโบมันหมดเลยมันล่มบ่อฟอกไก่เลยนะมาฮอตทีมงานแล้วมาครบกันหมดเลยเป็นไรได้แต่ละคนมันแล้ว เออได้ฟุลโตคือเก่าเอาในเรื่องเมื่อฝากลูกฝากของยาเออ,อเอา <c oughs> เธอน่าจะให้เห็นมาหนึ่งเด้อ <c oughs> ได้อันนี้มาพร้อมโอ้เก็บเอาบอลเนี่ยเก็บเอเอ,อไม่กันเท่า <c oughs> ไม่ตะพดสิด <c oughs> หลังจากที่เฮามาแต่ลัดไกมือเช้านี่ทุกคนทีมงานก็พากันขึ้นป่าเหมือนเลยได้ส่วนเฮาก็จะเดินทางขึ้นป่าคือกัน แต่ว่าเฮาไปผู้เดียวมาเนี่ยเขาอันพาเนตกับเขาพานกกัาพานนวดก็ไปน้ำคันนะแต่ว่าเฮาจะไปอีกทางนึงเพราะว่าเขาอยากไปอันสำรวจเบิงเส้นทางนะทุกคนพอสิีได้อันคาน้ำมันในเวลาเฮาขึ้นไปป่านแต่ละเที่ยวเอ่ะเดี๋ยวเฮาจะเดินทางขึ้นป่ามานี่กาเกี่ยมเอาอุปกรณ์ขึ้นว่าอ่าพร้อมแล้วลสำหรับเฮาผู้เดียวนะอารถจากไป วังว่าซิบลื้มยังหน้าทุกคนเนียยังได้การฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจไปนำกันทุกคนไปลุยอะ,ะ,ะไรไ,ไปทางกระแสน จับไปทางไหนเจ้าไหนเออใจไม่ต้องกันเนาะเยึกเลยเนาะบอขาอยากไปบึงสำรวจไม้ครับมาฮอนนี่กะเขาตะนวดกันยังบม่ได้ไปนะก็เลยวาดชีมาเพิ่นให้ซอยแป้งรถเพิ่นก่อนแล้วก็ชิดไปน้ำกันหรือจังไงเนี่ยเพราะว่าทางนี้มันใกล้นะขันไปกับไปน้ำกันนี่แหละทางเขาไปนี่มันไกลกว่านะมันโู้โหไม่ได้บอลนี่เปลี่ยนเขาแต่เข้าม่ได้กับชิด ยังไงจะนี่ก็บสี่ค้ำก็เราไปแล้วค้ำมันค้ำแหละเราก็อยอาไปตกใกล้กูแล้วก่อนอโอเคโอเคเอาเดี๋ยวซอยเ,เ,เพิน่นแปรงรถตกลงคนเลยมันบบติดดอกมันโรชยัยหัวเทียนเลยอืมอืม แต่การันตีอยู่บ้น<อ>าน เนี่ยเปลี่ยนแว้ดลูกชูปรถเจ้านะมันมั็นสมาร์คเกน <c oughs> มันสมาร์คเกิ

ล้มลขนาดทุกคนเลยรถก็เกือบบอลอดออกมาหอนดานแลว้วก,ลก็แวต่อไก่ก่อนทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้หานกินตอนนี้พาเนธพาะนวดแว่กันต่อคนละจุดเฮาก็จุดหนึ่งเฮาก็มีไก่ต่อคือกันนะ แต่ละคนก็ถือไก่ต่อมาทุกคนเลยเอ้าเดี๋ยวถาเบิ่งน้องกันทุกคนเพื่อเจอหมูทุกคนกับประมาณนี้แหละเอาหยาดกับสิบเซน เดี๋ยวเราไปหาบนพักก่อนทุกคนนะต่อไกลกับโบได้โนะบเขามันล่มเดี๋ยวไปหาบนพักบนเศร้าก่อนมาหอดแล้วก็แว่ต่อไกลเลยยังบรีเอาบนบริชนน้ำบนพักบนเศร้าเลยตอนนี้ นะทุกคนนี่กะเป็นบอนพักของเาฮาค่ะเองเดี๋ยวจะมาพักบนเก่าที่เฮาเคยมาพักรอบก่อนนี่ทุกคนเลยมารอบนี้กะกะจะเห็ดข้าไว้เลยน่าจ,จะย่างเนื้อนะเบิง้งนี่มีโตมันติดอยู่เบิงบ้งเฮาชิซิมเบิงบ้งกอน่าจ,จะเป็นเนื้อหมูน้อไรเขาได้ยังฮะ ที่ว่านอาจจะเป็นหมูหมูบ่ว้าคือมีไม้เออนไม้สอดเผาไม้คือมามานแทบมีแต่ลองลอยเนาะมาลอยกันเนาะเวะเอาหน้าเนาะเอาเนี่ยคือแบบมีแบบนี้แน่มึงก็ทุกคนป้อดเยาจะสำรวจลองลอยมันดังพื้นดังไทยไว้กันนะจัง ผูกอูผ so huh? yeah. ูกเปเรียบร้อยทุกคนบนผักบนเสานี่อาหารที่เขาเตรียมมาคือดราม่าผู้เดียวนะมือแรกเขาสิกินตัวนี้แล้วก่อนไข่ไข่ซองนวยหมักเผ็ดเกลือเปนน่น เชือกเร่งๆงั้นนี่ครับอ๋ตูป่นนั้นอยากไปเผาหมูอยู่กรุงใหม่ก็ยันก็ยันจำบรินมาหนึ่งเมื่อกี้นี้กันตำนวนกระเจิมไปแล้วได้เท่าหนึ่งอืมเพิ่งเอาก่อนเอาไว้มัดหันมัดนี้ไหมจะทิ้งใช่ไหมน่าคอมึง เห็ดกินก่อนทุกคนเลยนี่แหละเห็ดกินกับมีต้มมีเสกไข่ตะนวเพิ่นถือมีมาห่อหนึ่งตะนวด่วนคอยนะถือไข่สองนวยถือไข่สองนวยแล้วก็มักแตกหน่อยหนึ่งโอ้ย ใหม่เลยแหละมาผู้เดียวนี่มันยังมันมันพอดีกินได้ฮะนะมันพอดีมันเศร้าขอมอ,ขอ, <c oughs> อ่ะกินเลยอ๋อซิมเบิงบ้ง้าหนี่นเสพเกอยูเฮือนอีกได้นี่ได้มาเป็นข้าวเก้าแต่มันเป็นข้าวไม่เนี่ยบมันเก่า ป้าเฮ้ยค uh, ุณน nah, ู <c ười> <for S 2> ้ชมต้องำเุ้ยเย็นเย็นเย็นเชื่อใ้รามจิ้มง่ายๆปต่ก็มันแข็งจิ้เผาไกกามาเนาะเนาเ้าวกันนึ่งมาหม่ๆจับยัดใส่ทงยางจะเลยแช่แช่ตัวมันเป็นอายเด้เนาะกินเผาทุกคนตำหมกตัวแล้วก็ต้มมี จะมีหอหนึ่งเนาะไข่ชองหน่อย những, มักแต้งมักตัวเล็กๆหน่อยตื่นกันแล้วแรงพี่น้องกันบ้อนี่พอไดวข้าวลงท้องผักพอนตอนดึกเดือนคืนเหาสชีพากันไปเอาเดี๋ยวาพราะเดี๋ยวฮาชีพากันไปกัดเดี๋ยวทาเบงน้ำกันทุกคนเลยเดี๋ยวก็เฮากระักผ่อนกับมันนี่เอาทุกคน กินข้าวแล้ว,วกะห้องก็จะได้พักผ่อนรับนอนนะจากในคลิปนี้วิดีโอนี้กะอามอดไว้สำานีทุกคนแต่กะตอนดึกๆเราจะได้ไปเลาะกานนี่เลยหรือว่าอาจจะบริการแต่ว่ามันเดือนแจ้งนะทุกคนอันตอนเราขึ้นมาเจอในผ่านเพิ่นบอกว่าเพิ่นพอหมูอยู่ทังทงพุ่นเดี๋ยวตอนดึกๆเราจังสิได้ไปการหรือว่าไปจอบเบิงละหมอดไว้ก่อนทุกคน